เปิดของขวัญเบลล่ามอบให้คุณแม่ โอ้โห สมฐานะนางเอกเศรษฐีที่สุด นางเอกสาวที่โสดรวยและรวยมากๆ ตัวจริงอีกคนของวงการ เบลล่า ราณี ต้องบอกว่าเธอ lucky in game สุดๆ ทั้งงานละคร งานอีเวนต์ งานพรีเซนเตอร์ต่างๆ วิ่งเข้าชนกันสุดๆ เรียกว่าฮอตมาก แน่นอนว่างานเยอะไม่ต้องถามถึงเรื่องทรัพย์ในกระเป๋า ที่บอกดังๆว่าหนักมาก กอไก่ล้านตัว จนหลายคนออกปากแซวเป็นเศรษฐีพันล้านไปแล้ว เพราะเธอคือเศรษฐีที่ดินหลายแปลง หลายจังหวัดทั้งจากที่เจ้าตัวซื้อเองและได้รับของขวัญมาจากคุณแม่ ซึ่งสาวเบลล่าเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ซื้อที่ดินให้ตัวเองแถวมหาวิทยาลัย แถวองครักษ์ เพื่อในอนาคตทำอเวนิวได้ ทำหอพักได้ ไม่ถึง สิบแปด ไร่ค่ะ เพราะดูแลไม่ไหว ที่ดินไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้น ตั้งแต่มองในเรื่องของการดูแลที่เราไหว และอาจจะต่อยอดในอนาคตได้ ก็มีริมโขงบ้าง ริมถนนบ้าง ที่ริมโขงมีพี่ที่รู้จักแนะนำให้ไปดู เป็นที่สวยทั้งนครปฐมและที่มุกดาหาร มีอีกที่หนึ่งซื้อแบ่งกับพี่พลอย ผู้จัดการส่วนตัว เป็นที่ริมน้ำจังหวัดนครนายก ล่าสุดเบลล่าได้จัดปาร์ตี้วันเกิดอบอุ่นแบบเล็กๆให้กับคุณแม่ปานีและเพื่อนๆที่เกิดเดือนเมษายน และเบลล่าได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณแม่ หลายคนเห็นแล้วต่างร้องว้าวดังๆ ไปเลยกับกล่องเซ็ตเครื่องประดับที่เป็นสร้อยมุกและตุ้มหูสุดล้ำค่า เห็นแล้วไม่ต้องสืบราคาเพราะอลังการแน่นอน เป็นลูกสาวที่แสนดีของคุณแม่มากๆ แฟนคลับปลื้มใจแทนคุณแม่ที่สุดเลย หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ